เดรสจะเป๋น ตั๋วชุดจะเป๋นผ้าสี ตั๋วแสกตังในจะเป๋นผ้าลาย สวัสดีเจ้า เข็มกับด้าย by แม่นีมาแล้ว วันนี้เฮาจะมาตัดชุดเดรสกั๋น ชุดเดรสจะเป๋น ตั๋วชุดจะเป๋นผ้าสีเจ้า แต่ตั๋วแสกตังในจะเป๋นผ้าลาย จะเป๋นเดรสผ้าเมืองเจ้า อันดับแรก หลังจากเฮาวัดตั๋วลูกก๊าละ เฮาเริ่มสร้างแพทเทิร์น ชุดเดรสชุดนี้เจ้าของเปิ้นเน้นใส่หลวมหน่อยๆ สบายๆ บ่ต้องเข้าลูปนักเจ้า เฮาก็จะบวกหลวมเยอะหน่อย ก๋านสร้างแพทเทิร์น เฮาก็ต้องทำความตกลงกับลูกก๊าว่าเปิ้นจะเอากับหลวมพอดีหมอกใด ถ้าเปิ้นเอาพอดี เฮาก็จะบวกสักนิ้ว นิ้วหรือนิ้วเกิ่ง สักนิ้วนี่ก็ได้ละเจ้า แต่ถ้าเปิ้นอยากใส่สบายๆ 2 นิ้ว รอบเอวบวกนิ้วเกิ่ง สร้างแพทเทิร์นออกมาเรียบร้อย ทีนี้มาเถิงก๋านเตรียมผ้าเจ้า ผ้าฝ้ายผ้าทอนี่เฮาจะรีดก่อนเจ้า ลงน้ำ ลงน้ำ ฉีดน้ำแล้วก็รีด รีดเพื่อหื้อเส้นด้ายเปิ้น ถ้าเปิ้นหดไฟหรือว่าหดน้ำหดไฟก็จะได้หดต๋อน จะได้ยืดได้หดต๋อนตี้เป๋นผ้านี่เจ้า เวลาวางไปแล้วเฮาจะได้พอดีเป๊ะๆ จะได้บ่หวิดบ่เกินบ่ขาด ผ้าชิ้นนี้เจ้าก็แจ้น้ำมา 7-8 ชั่วโมงแล้วเจ้า เจ้า เสร็จจากขั้นตอนรีดผ้าเรียบร้อยแล้วเจ้า เสร็จจากขั้นตอนเตรียมผ้าเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาวางแพทเทิร์น วางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดเพื่อเย็บต๋ามปกติเลยเจ้า เจ้า ต๋อนนี้ก็เถิงขั้นตอนวางผ้าอัดเนาะ ก็จะเอาตั๋วเสื้อตี้เฮาวางไว้ วางทาบกับผ้าอัด เพื่อตี้จะตัดออกมาเนาะเจ้า ขั้นตอนก๋านตัดก๋านวางนี่ก็จะยุ่งยากสักหน่อย แต่ก็บ่เป๋นหยังเจ้า เพื่อความสวยงามอยู่ตั๋วอยู่ทรงของเสื้อผ้าเฮาเนาะ เดรสชุดนี้น่าจะแต่งแขน น่าจะเดินเส้นตรงป๋ายแขนสักหน่อยเจ้า ต๋อนนี้เฮาก็จะเอาเข้าเตารีดอัดเจ้า จ้ำ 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 หื้อผ้าอัดกับตั๋วเสื้อเฮาติดกั๋น ลงเครื่องอัด เช็คเครื่องอัดฮ้อนได้ตี้ละ ผมน้ำเจ้า ก็มาเถิงวิธีก๋านเย็บ เถิงขั้นตอนก๋านเย็บ เย็บชิ้นหน้าชิ้นหลัง จะเย็บชิ้นหน้าชิ้นหลัง เย็บทวิตเจ้า เย็บทวิตหน้าขา รีดเจ้า ตอนนี้เฮาก็จะมาเข้าแขนติดแขนเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิธีก๋านสุดท้ายละ สำหรับก๋านเย็บ